สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกัน มาจนถึงราศีกุมแล้วนะคะ มาดูกันในช่วง สอง สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้กำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีกุมลัคนากุมนะคะ การอ่านแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวที่เป็นเรื่องของตนเอง เรื่องส่วนตัวจริงๆ ก็ติดต่ออ่านไพ่ส่วนตัวนะคะ จะอ่านกับแม่แม่หมอหมอดูคนไหนก็ได้นะคะ หรือถ้าอยากจะอ่านไพ่กับเราก็ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ มาดูกัน เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีกุมลัคนากุม <coughs> ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ใบแรก อืม สาม สามคทา คุณกำลังรอ รองานทางไกลต่างประเทศเนาะ มันเป็นลักษณะของความมั่นคงในเรื่องของการงาน ความสำเร็จ การติดต่อ การเดินทางไกล การได้ผู้ร่วมหุ้น ร่วมทุน สามคนขึ้นไปนะคะ งานของคุณจะแบบ มันเป็นงานที่ ต้องได้รับการ ติดต่อกลับมา เหมือนคุณแบบเคย ยื่นสมัครงานอะไรไว้ อะไรประมาณนี้เนาะ เขาก็กำลังจะ ได้รับการ ติดต่อกลับมานะคะ เหมือนคุณกำลังรออยู่อะ รอสิ่งที่คิด รอสิ่งที่หวังเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องของงานเนี่ย กำลังจะได้รับข่าวนะคะ อะไรกระโดดออกมา Justice นะคะ เป็นไพ่ประจำราศีตุลเนาะ ในเรื่องของความละเอียด ความรอบคอบ ในเรื่องของเอกสาร งาน งานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการ งานบัญชี งานเอกสารเนาะ เนี่ย ช่วงนี้เหมือนเขา คุณรองาน งานติดต่อกลับมา คุณอาจจะได้เซ็นสัญญา ได้ว่าจ้าง นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของงานเอกสารก็ให้ละเอียดให้รอบคอบเนาะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของกฎหมาย ใครที่ มีเรื่องคดีความกฎหมายเนาะ ความยุติธรรมกำลังจะเข้าข้างคุณนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่เคยได้รับความยุติธรรม หรือ อาจจะไม่ได้รับความสนใจเนาะ ถึงตอนนี้ความยุติธรรมนั้นกำลังจะกลับเข้ามาเข้าข้างคุณแล้วนะคะ มาดูกันต่อนะคะ คนที่เกิดราศีตุลลัคนาตุล ช่วงนี้คุณอาจจะได้เซ็นสัญญาได้ว่าจ้างในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะคะ อืม The Lover คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบรักนะคะ คุณมีเสน่ห์นะช่วงเนี้ย มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีเสน่ห์ทั้งวาจา มีเสน่ห์ทั้งหน้าตานะคะ ใช้ใช้เขาเรียกว่าใช้วาจาของคุณให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการติดต่อการสัมภาษณ์การว่าจ้างในช่วงนี้ หรือการค้าขายอะไรประมาณนี้คุณก็จะทำได้ดี ขายของ YouTube ออนไลน์แบบนี้คุณ ทำที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆเครื่องสำอาง เสื้อผ้าอาภรณ์แบบนี้คุณก็จะทำได้ดีนะคะ และช่วงนี้คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบรัก บางคนอาจจะได้พบรักจากทางไกล พบรักจาก การเดินทาง หรือบางคนอาจจะได้ได้เพื่อน ได้เพื่อนเป็นแฟน ได้คนที่เคยรู้จัก คนที่เคยติดต่อกันในเรื่องของงานเข้ามาศึกษาดูใจกันในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ดูกันต่อนะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีกุม ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ว้าว Queen of Pentacles ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยในเรื่องของการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ งานคุณจะสำเร็จ คุณเป็นคนที่ดูรู้จากรูปลักษณ์เนาะ สวยเลิศเชิดหยิ่งก็ได้ เป็นคนที่มีอีโก้สูง เป็นคนที่มั่นใจในตนเอง เป็นคนที่ทำงานหรือเก็บเงินออมเงินสำเร็จนะเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ออมเงินสำเร็จ เป็นคนที่มีการวางแผนการจัดการในเรื่องของการเงินได้ดีนะคะ และงานที่คุณทำงานที่คุณเคยลงมือ สิ่งที่คุณเคยสร้างเนี่ย มันจะสำเร็จ คุณเป็นลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ งานคุณจะแบบ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินอย่างมากเลยนะคะ ในช่วงนี้นะ ราศีกุมนะคะ มาโอ้แต่คุณเองอ่ะคุณกังวล คุณกังวลในเรื่องของเงิน กลัวเงินขาด กลัวเงินไม่พอใช้ มันเป็นช่วงกลางเดือนพอดีเนาะ กลางเดือนกำลังจะปลายเดือน เหมือนถ้าคนถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานประจำ คุณอาจจะรอ รอเงิน เงินยังไม่ออก คุณก็วิตกกังวลคิดมาก เนี่ยเห็นป่ะ เงินมันมีนะ เงินมันมีอยู่ในห้องนี้ มันหมายความถึงคนที่ทำงานประจำแบบมีเงินเดือนประจำอะรอ รอเงินออกให้ตอนสิ้นเดือน ก็กลัวว่าเงินจะหมดประมาณนี้นะคะ เป็นความกังวลที่มันอยู่ในใจของคุณ คุณคิดอยู่ เนาะ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเงินนะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วในเรื่องของการเงินนะคะ คุณที่เป็นคนที่บริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดี นี่เป็นราชินีนะ ราชินีถือเหรียญเลยนะคะ เป็นราชินีที่มีความมั่นมั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของการเงินอย่างสูงเลยนะคะ มาดูกันต่อนะ ราศีกุมลัคนากุมเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ มา อือหือ Seven of Cups Seven of Cups เป็นลักษณะของคนที่กำลังใช้กฎของแรงดึงดูดก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มี ใช้ความคิดใช้จินตนาการในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงาน หรือคุณอาจจะคิดหวังอยากได้หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต อยากมีความสุขถ้วยหมายถึงความสุขเนาะคุณมีหลายๆสิ่งเข้ามาให้เลือกในชีวิตนะอาจจะมีคนที่ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้ มีรักเข้ามาให้เลือกในช่วงนี้เยอะเนอะหรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณมุ่งหวังคุณคิดอยู่ เป็นลักษณะของความคิด คิดอยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมี ความมันเป็นลักษณะของความต้องการ ต้องการอยากมีอยากเป็นอยากได้ประมาณนี้เนอะและคุณก็กำลังจะใช้จินตนาการใช้ความคิดของคุณในการสร้างสรรค์มันออกมา คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะ งานออกแบบก็เป็นไปได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ลักษณะที่ต้องใช้ความคิดเนาะในช่วงนี้นะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ใช้กฎของแรงดึงดูดเป็นก็ได้นะคะ ดึงดูดเอาสิ่งดีๆ ดึงดูดเอางานดีๆ ดึงดูดเอาความสัมพันธ์ ความรัก ความสุข การเงินที่มั่นคงเข้ามาหาตัวคุณในช่วงนี้นะคะ คิดดีเข้าไว้นะคะ คิดดีคิดบวกเข้าไว้แล้ว เขาเรียกว่า สมองอ่ะมัน สมองอันนี้เป็นการวิเคราะห์เป็นการ วิเคราะห์มาแล้วจาก นักวิทยาศาสตร์นะคะ ว่าความคิดน่ะมันเป็นลักษณะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องของสายมูไม่ใช่ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ มันเป็นวิทยาศาสตร์อ่ะคือถ้าเรา คิดดีคิดบวก คิดแต่เรื่องดีๆเอาไว้เนี่ย สมองมันแบ่งแยกไม่ออกว่าสิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ย เรามีเราเป็นเราได้หรือยัง แต่คือ ถ้าเราคิดดีคิดคิดอยากอยากได้บ้าน คิดอยากได้รถ ให้เราคิดว่าเราได้อยู่ในบ้านนั้นแล้ว ได้ขับรถนั้นแล้ว แล้วสมองก็จะนำพาแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ที่เราคิดนะเข้ามาให้นะคะ มันเป็นเหมือนคลื่นพลังงานที่ส่งออกไปให้จักรวาลคลื่นพลังงานที่ส่งออกไป มันเป็นคลื่นพลังงานบวกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลามันส่งกลับมา มันก็จะส่งแต่พลังงานบวกๆกลับมาให้เราเช่นกันนะคะ ดูกันต่อนะคะ ราศีกุม ช่วง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ โอ้สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญเป็นลักษณะของการเก็บเงิน ออมเงิน หวงเงิน เอ่อ ตระหนี่ถี่เหนียว ประหยัดมัธยัสถ์เนาะ คุณอาจจะอาจจะเป็นลักษณะของคนที่เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำมาจากน้ำพักน้ำแรงการทำงานของคุณนี่แหละ คุณคือคิดมากในเรื่องของการเงิน ไม่อยาก ไม่อยาก ไม่อยากติดขัด ไม่อยากมีปัญหา ในเรื่องของการเงิน คุณก็ ใช้ ความตระหนี่ถี่เหนียวของคุณ ความประหยัดมัธยัสถ์ของคุณในการเก็บเงินในการออมเงิน คุณจะเก็บเงินได้ เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่มือเติบใช้เงินเก่งซื้อของสุรุ่ยสุร่ายอะไรก็ได้เนาะเนี่ยในช่วงนี้มันเป็นความคิดที่อยากเก็บเงินแล้วนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ราศีกุมลัคนากุมในช่วง สิบหกถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาโอ้ยห้าไม้ ห้าไม้เป็นลักษณะของความขัดแย้ง ความขัดแย้งในเรื่องของงาน เรื่องของคน การเจรจา ในเรื่องของเอกสาร ความยุ่งยากนะคะ ในช่วงนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องเจอเนาะ อาจจะขัดแย้งมาจากในเรื่องของงานก็ได้ คนเยอะ คนเยอะก็เรื่องเยอะนะคะ ก็ต้อง ก็ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการทำงาน ในการตรวจตราเอกสารเนาะ แล้วก็ใช้เสน่ห์วาจาของคุณในการเจรจากับเพื่อนร่วมงานกับผู้คนรอบข้างนะคะ อย่าใช้อารมณ์เนาะ พี่ไพ่เขาออกมาเตือนอย่าใช้อารมณ์ในช่วงนี้เนี่ย เพราะห้าดาบเป็นลักษณะของเนี่ย การมีปัญหาไม่ว่าจะกับคนหรืองานหรือเอกสารเนาะ ก็ไฟลุกมาเลยอะ <laughs> ก็พี่ไพ่ออกมาเตือนแล้วเราก็ทราบแล้วรู้แล้วก็เป็นการรู้ก่อน รู้ล่วงหน้าเพื่อที่จะได้อยู่เหนือดวงเนาะ ก็อย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าใช้เงินมือเติบเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้เราติดขัดมีปัญหาด้วยนะคะ เก็บเงินออมเงินเอาไว้นะ มาดูกันต่อนะคะ ราศีกุมลัคนากุมในช่วงนี้ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก อะไรกระโดดออกมา ว้าว Queen of Cup Queen of Cup เป็นลักษณะของผู้ใหญ่ใจดี อาจจะเป็นคนในบ้านเรา เป็นพ่อ เป็นพี่ป้าน้าอา หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าคนที่กำลังจะเข้ามา เข้ามาศึกษาดูใจ แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่อบอุ่นนะ เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา เป็นคนที่สามารถจัดการแนะนำปรึกษาได้ ให้คำปรึกษาเราได้ดีในเรื่องของงาน เขาจะทำให้งานที่เรายุ่งยากอยู่เนี่ย ปัญหามันคลี่คลายเนะเข้ามาปรึกษาให้คำปรึกษาในเรื่องของงานทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายขึ้น หรือถ้าหากคุณมีปัญหาติดขัดในเรื่องของเอกสารเรื่องของงานคุณลองปรึกษาเขาดู อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ผู้บังคับบัญชา คนที่มีอายุมากกว่าเราเนาะลักษณะเป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่นใจดีนะคะ ถ้าไม่เป็นในเรื่องของความรักที่เขาอยากมาศึกษาดูใจกับเราก็อาจจะเป็นคนที่นำพามาซึ่งความเรียบร้อย ความราบรื่นเนาะหรือคุณเองอาจจะมีความสุขมากขึ้นก็ได้ในช่วงปลายสัปปลายเดือนนี้นะคะ มีความสุข มีความสุขได้ท่องเที่ยวได้เดินทางทางน้ำนะคะ มีความสุขกับเงินที่เข้ามาหาเราจากน้ำพักน้ำแรงจากเพราะคุณเป็นคนเขาเรียกว่า อืม บริหารเงินเก่งอย่างที่เราบอกเนาะจัดการกับทุกอย่างได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในเรื่องของการเก็บเงินการออมเงินนะคะ มันทำให้แบบพอเราออมเงินได้อย่างที่เราหวังอย่างที่เราคิดมันทำให้เราแบบเกิดความสุขว่าเออฉันทำได้แล้วอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ดูกันต่อนะ ขออีกใบหนึ่งราศีกุมลัคนากุมในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด โอ้พฤษภาคมนี้เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาโอ้โห หนึ่งเหรียญคุณกำลังจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณ มันเป็นโชคลาภที่มาจากความเสี่ยงก็ได้นะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคซื้อติดไว้ในช่วงปลายสัปดาห์ตั้งแต่สิบหกเลย สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เงินก้อนใหญ่เงินที่แบบมือที่มองไม่เห็นนะส่งมาให้คุณจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้คุณนะคะ อืมเขาเรียกว่า ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังคิดอยากเริ่มต้นอยากทำอะไรใหม่ๆคุณอาจจะได้ทำบางคนอาจจะได้สานสัมพันธ์ได้มีความรัก ศึกษาดูใจกับคนที่เป็นคนอายุมากกว่าผู้ใหญ่กว่าก็เป็นไปได้นะคะหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆงานใหม่งานที่คุณรออยู่ได้เริ่มต้น ได้ทำงานงานชิ้นนี้มันจะนำมาซึ่งความร่ำรวยมั่นคงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะและ คุณมีโชคนะคะรับเป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกๆเลิกคิดเลิกกังวลในเรื่องของการเงินได้แล้วนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าจัดการบริหารการเงินเก่ง และในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณกำลังจะมีโชคมีโชคมีลาภก้อนใหญ่เลยนะคะที่กำลังจะเข้ามานะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะราศีกุมลัคนากุมนะคะ เราต้องลาไปก่อนแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะขอบคุณทุกขวัญทุกกำลังใจคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งเข้ามาให้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty จ้า